นะอ่ะไปดูเรื่องราวของข่าวไอทีนะครับสัปดาห์ดีกว่าครับ
ครับผม อ่า
ครับผมก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม
เกมโกะเกมโกะ
อยากจะบอกว่าข่าวนี้อ่านปั๊บเนี่ยผมรู้สึกน้ำตาหลั่งรินขึ้นมาทันที
อย่างนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นการประกาศความพ่ายแพ้ของมนุษยชาติต่อ
ฮะ
AI หรือปัญญาประดิษฐ์อย่างแท้จริงครับ
อ๋
โอ้โห
เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางบริษัท
อ
DeepMind ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Google นะฮะ
ครับ
ได้พัฒนา AI หรือปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อเล่นโกะเล่นโกะคือเกมหมากล้อม
ฮะ อ่า
อืม
ซึ่งว่ากันว่าเป็น เกมที่มีตาเดินมากยิ่งกว่าดวงดาวบนท้องฟ้า
อื
หลายคนจำได้
คือ
ม
DeepMind ตัวนี้ AI ตัวนี้ชื่อว่า AlphaGo
อัลฟาโกะตัวนี้ก็ไปท้าประลองกับมือวางอันดับ 5 ของโลกในปีที่แล้วคือคุณลีเซโด
ชนะมาแล้ว
ลีเซโดก็คือเจออัลฟาโกะ5กระดาน
ครับ
ชนะ 4 ครับ
ฮะ
ลีเซโดชนะแค่กระดานเดียว
ยังชนะ
โอ้
เครื่องคอมพิวเตอร์ได้ตั้งหนึ่งตา
ได้ 1 กระดานนะฮะ
กระดานแรกก็ไม่รู้นะ
ใช่
กระดานที่ 4 ครับ
เออกระดาน
กระดาน
ที่ชนะกระดานที่
ที่สี่นะ
ที่สี่
4
โอ้
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่อัลฟาโกะซุ่มพัฒนานั่งฝึกลมปราณใต้น้ำตก
ฮะ
เออ
อะไรเงี้ย
<laughs> คือเจ้าพวกเครื่อง AI แบบนี้มันไม่ต้องกินข้าวมันไม่ต้องนอน
ค่ะ ใช่
อ่า
มันไม่มีร้อนมันไม่มีเหนื่อยมันไม่มีหนาว
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันฝึกได้ทุกวินาที
แล้วมันไม่ได้ฝึกคนเดียวมันฝึกกับตัวมันจำลอง
เออ
อ่าฮะหลายๆ
หลายๆสถานการณ์เป็นพันๆหมื่นๆกระดาน
โอ้โห
เทียบเท่านักเล่นโกะเล่นมาเป็นพันๆปี
ใช่
นั่นไง
โอ้โห
อ๋อ
และคราวนี้เขาก็ได้มาเจอกับ คุณเขอเจี้ยที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก
มือวางอันดับหนึ่งนี่เก่งที่สุดในโลกแล้วคนนี้
เขอเจี้ย
อายุ 19 ปีนะครับมือวางอันดับหนึ่ง
ครับ
คนจีน
คนนี้นะฮะ
ครับ
อ่า
อันดับตาที่หนึ่งฮึฮะโฮฮะเขอเจี้ย
ฮะ โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อย
อะไรแป๊บเดียวแพ้เลย
ก็คือใช้เวลาได้ค่อนข้างที่จะคือนานอ่ะแต่ว่า
นานนาน
อ่า
ใช้เวลานานคือใช้เวลาเดินนาน
ค่ะ
อ่า
แต่ตาหมากเนี่ยแบบพึบพึบพึบแป๊บเดียวโยนหมากยอมแพ้
แพ้เกมแรก
คือเกมแรกนับแต้มแล้วแพ้เกมที่2โยนหมากยอมแพ้เกมที่ 3 ก็แพ้อีกเหมือนกัน
โยนมายังไง ฮะ
โอ้
ในเกมที่3เนี่ยเขอเจี้ยได้ประกาศเอาไว้ว่า
ว่า
นี่คือ ตาหมากที่เขาจะเดินให้กระดานนี้เป็นเรียกว่าโชว์ให้เห็นถึงการเข่นฆ่ากันบนสงครามกระดานโกะอย่างแท้จริง
นี่คือท่าไม้ตายของเขาละ
โอ้
จะให้กระดานนี้เป็นเหมือนกับเป็นตำนานให้นักเล่นโกะเห็นว่านี่คือสิ่งที่หมากล้อมสามารถทำได้
สุดยอดโกะ
โอ้โห
สูงสุด
โอ้โห
ตาย
ล้มปานแตกซ่านแพ้ตามเคย
อัลฟาโกะว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โห
แต่บรรดานักวิจารณ์บรรดานักเล่นโกะด้วยกันเองดูกระดานนี้ก็บอกว่ามันสุดยอดจริงๆ
สุดยอดนะ
คือถือว่าเขอเจี้ยก็ไม่ได้ทำให้มนุษยชาติผิดหวัง
อ๋
อ่
ครับ
อ
า
อ
ย่างไรก็ตามนะครับนี่คือขอภาพนี้กลับไปครับ
อ่า
ครับ
นี่คือภาพที่เปรียบเสมือนตัวแทนของสิ่งนี้ครับก็คือว่า
ครับ
บริษัท DeepMind ก็จะขอหยุดแล้วจะไม่เอา AI มาแข่งโกะกับมนุษย์อีกแล้ว
อ๋อพอชนะคนอย่างราบคาบไม่มีใครเก่งที่สุดในโลกมาชนะอีกแล้ว
เออ อือหือ
ผมมองว่าเขามองว่าสองเรื่องอย่างหนึ่งคือว่า
เขาบรรลุแล้ว
มันทำให้มนุษย์เนี่ยเสียความมั่นใจ
อ่า
อ๋อเสียเซลล์
เสียเซลล์ไปแล้วภาพนี้ครับถ้าเกิดใครอ่านการ์ตูนเรื่องฮิคารุเซียนโกะคงจะจำได้นะครับ
โอ้
อ่า
ว่านี่คือภาพของซาอิที่เปรียบเสมือนเทพในเรื่องนี้นะฮะได้บรรลุจุดสูงสุดแล้วก็ค่อยสู่สุคติคืนสู่สวรรค์นั่นเองครับ
ก็คือเลิกเลย
โอ้
เลิกแล้วคือ
อัลฟาโกะเลิกเลย
อัลฟาโกะก็คืออัลฟาโกะจะเปิดเผย
ค่ะ
50 กระดานยอดเยี่ยมที่อัลฟาโกะเล่นกับ
ตัวเอง
ตัวเอง
อ๋อ
โอ้โห
เล่นโชว์เลยคราวนี้
เล่น
โอ้โห
คือแบบว่า
เล่นโกะโชว์เลย
นี่คือ 50 กระดานคือจะค่อยเปิดเผยตามหมากมันทั้งหมด50
ครับ ฮะ
กระดานให้ดูว่าเพื่อเป็นตัวอย่างฟังดูแย่จังเลยเพื่อเป็นตัวอย่างแก่มนุษยชาติเนี่ย
ครับ ผมว่า อย่างนี้ได้ไหมคือให้บริษัทเนี่ยมัน develop ให้ AlphaGo มาเป็นอาจารย์สอนโกะแทนได้ไหมเนี่ย
เออใช่ประมาณนั้นค่ะ
แล้วไปเรียนออนไลน์ทั่วโลกเลย
ทำให้คนเก่งขึ้น
ณ เวลานี้นะฮะก็คือเขาก็จะหยุดพัฒนา AI ด้านเล่นโกะไปพัฒนาด้านอื่นแทน
ฮ
นี่
อย่างไรก็ตาม
ะ
ไปเป็นสอนเลยแล้วกัน
ในงานนี้นอกจากสู้กับเขอเจี้ยที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งแล้ว
ครับ
ฮะ
ยังมีโปรจีน 5 คนสู้อัลฟาโกะแบบ5 ลุม 1
โอ้โห
เป็นไง
ขบวนการ 5 สี
ฮะ
เป็นไง
เฮ้ย
เออ
อุ๊ย
ตาย
อาบเลือด
คนยังไม่รอด
เขาบอกว่ากันตามจริงแล้วนะ การเดิน 5 คนเนี่ยเหมือนตีกันมากกว่า
เออ
อ๋อ
แทนที่จะช่วยกันนั้นตีกัน
ไม่ได้ช่วย
ในห้าคนก็
ไปขัดแย้งกันซะงั้น
ครับครับ
ครับผมก็ขอ
ฮะ
bye bye นะฮะอัลฟาโกะ
ครับผม
แต่เพียงเท่านี้
แต่เพียงเท่านี้
อ่า
ครับ